มีคำถามมานะคะว่าหลายคนเนี่ยเจอปัญหาอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกันเลยคือว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้กินอะไรนะกินน้อยนะกินนิดเดียวแต่รู้สึกว่ามันทำไมมันอ้วนขึ้นหรือน้ำหนักก็ไม่ลดสักทีกินน้อยลงออกกำลังกายเยอะๆนะคะแล้วน้ำหนักก็ลดเร็วด้วยนะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แรกโหน้ำหนักลดแบบโอ้ไปหลายโลเลยแต่คิดว่านะวิธีที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันโอเคนะมันน่าจะเหมาะกับเรานะก็เลยกินน้อยลงอีกนะคะอยู่ในจังหวะหนึ่งที่น้ำหนักมันค้าง เวลาน้ำหนักค้างก็พยายามไม่ทำยังไงให้น้ำหนักลงต่อปรับนู่นนั่นนี่ก็ยังไม่ลงทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันท้อมันเครียดมันแบบทำยังไงต่อดีบางคนก็แบบโอ้ยช่างแม่งแล้วไม่ลงไม่ลดแล้วน้ำหนักจริงๆแล้วนะคะคนที่จะเริ่มลดน้ำหนักนะคะต้องเข้าใจเรื่องระบบเผาผลาญของร่างกายเราก่อนร่างกายเราเนี่ยฉลาด เวลาเรากินอะไรเข้าไปนะคะมันจะเปลี่ยนอาหารทั้งหมดนะคะมันจะย่อยๆเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบของพลังงานที่ร่างกายเราสามารถดึงไปใช้ได้ถ้าวันนี้เรากินอาหารพอดีกับที่ร่างกายต้องการใช้เราก็น้ำหนักเท่าเดิมค่ะแต่เรากินปริมาณมากกว่าเดิมน้ำหนักเราก็เพิ่มค่ะเพราะว่าใช้ไม่หมดเผาผลาญไม่หมดถ้าเรากินน้อยกว่าใช้นะคะร่างกายเนี่ยก็จะไปดึงพลังงานสำรองนะคะที่อยู่ในรูปแบบของไขมันเนี่ยมาเผาผลาญเป็นพลังงานทำให้ช่วงแรกๆคนที่พยายามกินข้าวน้อยๆกินอาหารน้อยๆเนี่ยก็จะดึงพลังงานสำรองก็คือไขมันเนี่ยมาสลายทิ้งแต่มันจะมีจังหวะที่น้ำหนักมันค้างค่ะเพราะว่าร่างกายเห็นว่ากินน้อยแบบนี้ทุกวันกินแบบต่อเนื่องแบบร่างกายก็จะสู่ปรับโหมดค่ะเข้าสู่โหมดเอาชีวิตรอดเพราะว่าร่างกายคิดว่าเรากำลังจะตายนะคะก็เลยทำการลดการสลายไขมันเพื่อให้ไขมันเราเนี่ยเอาไว้ใช้นานๆแต่ร่างกายเราจะไปเพิ่มการสลายของกล้ามเนื้อแทนเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยใช้พลังงานเยอะแล้วก็จะเริ่มดาวระบบการเผาผลาญลงค่ะปรับระบบการเผาผลาญลงจากที่เราปกติเผาผลาญ 1,500 ก็จะเริ่มปรับลงเหลือ 1,300 1,200 1,100 เรื่อยๆแล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่าคนที่พยายามกินน้อยแล้วอาหารที่กินค่ะก็ไม่ใช่อาหารที่มีประโยชน์สารอาหารก็ไม่ครบฉะนั้นสิ่งที่หายไปนะคะอาจจะเป็นกล้ามเนื้อหรือเป็นน้ำยิ่งกินน้อยแล้วอาหารที่กินก็แย่มันก็จะทำให้ร่างกายเราแย่ไปด้วยร่างกายก็จะขาดสารอาหารก็ทำให้ส่งผลทำให้ฮอร์โมนมีปัญหาฮอร์โมนผิดปกติหรือในบางคนก็ประจำเดือนผิดปกติไปเลยระบบการเผาผลาญต่ำทำอะไรก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงไม่อยากทำอะไรอยากจะนอนทั้งวันสุดท้ายค่ะก็กลับมาอ้วนใหม่